พระธรรมสดุดีบทที่หกสิบเก้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ด้วยเถิด เพราะน้ำท่วมถึงคอข้าพระองค์แล้ว ข้าพระองค์จมดิ่งลงในตมลึก ซึ่งไม่มีที่ให้หยั่งเท้า ข้าพระองค์จมอยู่ในห้วงน้ำลึก กระแสน้ำท่วมมิดข้าพระองค์ ข้าพระองค์วิงวอนร่ำร้องขอความช่วยเหลือจนอ่อนล้า คอของข้าพระองค์แห้งผาก ตาของข้าพระองค์หม่นหมอง เฝ้าแต่มองหาพระเจ้าของข้าพระองค์ คนที่เกลียดชังข้าพระองค์โดยไม่มีสาเหตุ มีมากกว่าผมบนศีรษะของข้าพระองค์เสียอีก ศัตรูผู้มุ่งทำลายล้างข้าพระองค์โดยไม่มีสาเหตุ มีมากมายยิ่งนัก ข้าพระองค์ถูกบีบบังคับให้คืนสิ่งที่ข้าพระองค์ไม่ได้ขโมยมา ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงทราบดีว่าข้าพระองค์โง่เขลา ความผิดของข้าพระองค์ไม่อาจซ่อนไว้จากพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ ขออย่าให้ผู้ที่หวังในพระองค์ต้องอับอายเพราะข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าแห่งอิสราเอล ขออย่าให้บรรดาผู้แสวงหาพระองค์ต้องอดสูเพราะข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ต้องทนต่อคำเยาะเย้ยถากถาง เพราะเห็นแก่พระองค์ และต้องอับอายขายหน้า ข้าพระองค์กลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับพี่น้องของข้าพระองค์ กลายเป็นคนต่างด้าวสำหรับพี่น้องท้องเดียวกัน เพราะความร้อนใจเพื่อพระนิเวศของพระองค์ท่วมท้นข้าพระองค์ การหมิ่นประมาทของผู้ที่สบประมาทพระองค์ ตกอยู่บนข้าพระองค์ เมื่อร่ำไห้และถืออดอาหาร ข้าพระองค์ต้องทนการเย้ยหยัน เมื่อข้าพระองค์สวมเสื้อผ้ากระสอบ ผู้คนพูดกระทบกระเทียบข้าพระองค์ บรรดาผู้นั่งอยู่ที่ประตูเมืองเยาะเย้ยข้าพระองค์ และข้าพระองค์ตกเป็นเพลงเปรียบเปรยของคนขี้เมา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ข้าพระองค์อธิษฐานทูลต่อพระองค์ในยามที่พระองค์ทรงโปรด ข้าแต่พระเจ้า โดยความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอทรงตอบข้าพระองค์ด้วยความรอดอันแน่นอนซึ่งมาจากพระองค์ ขอทรงดึงข้าพระองค์พ้นจากตมลึกนี้ อย่าให้ข้าพระองค์จมลงไป ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากบรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพระองค์ ขอทรงช่วยให้พ้นจากห้วงน้ำลึก ขออย่าทรงให้น้ำหลากท่วมมิดข้าพระองค์ หรือให้เหวลึกกลืนข้าพระองค์ หรือให้แดนคนตายงับข้าพระองค์ไว้
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบเก้านะครับข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผม ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญ สถานการณ์ในชีวิตอย่างไรแล้วก็พระเจ้าต้องการจะพูดกับพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่เก้าครับพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า ความร้อนใจ ในเรื่องพระนิเวศของพระองค์ได้เผาผลาญข้าพระองค์ และคำเยาะเย้ยของผู้ที่เยาะเย้ยพระองค์ ตกแก่ข้าพระองค์ พี่น้องครับพระคัมภีร์ใหม่ ได้อ้างถึงพระคัมภีร์เดิมที่เราอ่านตอนนี้ ในคราวเมื่อพระเยซูได้เสด็จเข้าไปในพระวิหาร แล้วก็ทำลายโต๊ะแลกเงินที่ตั้งอยู่ในบริเวณ พระวิหารในกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งเป็นการทำการค้าในพระวิหารและโต๊ะแลกเงินเหล่านั้นอาจจะกีดขวางทำให้คนที่จะเข้าไปในพระวิหารนะครับเข้าไปลำบากและมันยังเป็นการทำธุรกิจซึ่งพระเยซูบอกว่าทำให้พระวิหารของพระเจ้ากลายเป็นถ้ำโจร ในมัทธิวบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สิบสองนั่นแสดงถึงความร้อนรนในพระนิเวศของพระเยซูพระองค์ไม่ปล่อยให้พระนิเวศหรือพระวิหารของพระองค์ซึ่งเป็นที่แห่งการอธิษฐานนมัสการกลายเป็นที่ที่นะครับคนมาทำธุรกิจคนมาแสวงหาผลประโยชน์และไม่ได้ทำหน้าที่ที่ควรจะทำคือเป็นที่ที่คนจะเข้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้านมัสการพระเจ้าพระเยซูก็ทรงแสดงให้เราเห็นถึงความเป็นห่วงเป็นใยใน พระนิเวศหรือพระวิหารของพระองค์พี่น้องครับเราควรจะถาม ตัวของเราเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าเราเองในฐานะของคริสเตียน ในฐานะที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าหรือเป็นสมาชิกก็ตามเรามีใจร้อนรนเพื่อพระนิเวศของพระเจ้าซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือคริสตจักร เรามีใจร้อนรน เพื่อคริสตจักรของพระองค์หรือไม่ เมื่อเราเห็นคริสตจักรไม่เกิดผลเมื่อเราเห็นคริสตจักรไม่ได้ทำหน้าที่ที่ควรจะทำ หน้าที่ของคริสตจักรก็คือการประกาศข่าวประเสริฐนำคนที่ยังไม่รอดให้มาได้รับความรอด หน้าที่ของคริสตจักรก็คือสร้างสาวกคนที่ได้รับความรอดนั้นให้เติบโตขึ้นหน้าที่ของคริสตจักรอีกอันหนึ่งก็คือส่งสาวกที่เติบโตขึ้นแล้วออกไปประกาศและนำคนเข้ามาเป็นวงจรเช่นนี้ตลอดไป คริสตจักรมีหน้าที่ที่ต้องทำ ถ้าเราเห็นคริสตจักรของเราเองที่เราดูแลอยู่ไม่ได้ทำหน้าที่ ที่ควรจะทำแต่ไปทำหน้าที่ที่ไม่ควรจะทำ เราจะมีใจร้อนรนเหมือนพระเยซูหรือเปล่าหรือว่าเราจะนั่งอยู่เฉยๆและปล่อยให้คริสตจักรนะครับไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเอง เราตื่นเต้นที่จะหนุนใจคนในสมาชิกของเราให้มีใจรักและห่วงใยและออกไปประกาศและนำคนเข้ามาตามพระมหาบัญชาของพระองค์หรือไม่ ถ้าเรา ตื่นเต้นเรื่องนี้และเราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงทำโครงสร้างหนุนจิตชูใจ สมาชิกของเรา ให้ทำหน้าที่ที่ควรจะทำคริสตจักรไม่ได้เป็นที่ที่เสริมสร้าง ชีวิตภายในของคนที่เป็นคริสเตียนอยู่แล้วที่จะมาสามัคคีธรรมแล้วก็มาฟังคำเทศนาแล้วก็มาประชุมอธิษฐานกันและกันเท่านั้นหน้าที่นั้นก็ควรจะทำด้วยแต่หน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งของคริสตจักรคือการออกไปนำคนที่ยังไม่เชื่อรอบๆชุมชนที่คริสตจักรตั้งอยู่เข้ามาเพื่อเขาจะได้รับความรอดนั่นก็ต้อง balance สมดุลเป็นหน้าที่แห่งการประกาศข่าวประเสริฐและเป็นหน้าที่แห่งการเสริมสร้างสมาชิกให้เติบโตขึ้นในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านั้นคริสตจักรก็ต้องมีหน้าที่ที่จะทำ และเราซึ่งเป็นผู้นำหรือเป็นสมาชิกคริสตจักรเราก็ควรที่จะมีความร้อนรนเมื่อมองเห็นคริสตจักรไม่ได้ทำหน้าที่เราก็ต้องจัดการกับสิ่งที่กีดขวางเหมือนกับพระเยซูจัดการกับสิ่งที่กีดขวางในพระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มก็คือโต๊ะแลกเงินก็คือธุรกิจที่อยู่ในพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็มซึ่งขัดขวางทำให้คนไม่สามารถจะเข้าไปได้อย่างสะดวกสบายดังนั้นเราก็ต้องดูว่าอะไรเป็นสิ่งที่กีดขวางนะครับที่ทำให้คริสตจักรของเรา ท้องถิ่นที่เราดูแลอยู่นั้นไม่ได้ทำหน้าที่อะไรทำให้คนของเราไม่ค่อยประกาศข่าวประเสริฐ อะไรทำให้คนของเราไม่ค่อยสร้างสาวก อะไรทำให้คนของเราสนใจแต่ ภายในคริสตจักรแต่ไม่ออกไปนอกกำแพงของคริสตจักรไปเหยียดมือไปแตะต้องยังจิตวิญญาณของคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าในชุมชนรอบๆคริสตจักรเมื่อเราค้นพบสิ่งที่กีดขวางแล้วเราก็จะได้กำจัดสิ่งที่กีดขวางนั้นออกไปเราต้องร้อนรนในพระเจ้ามากขึ้น ทำอย่างไรเราจะร้อนรนในพระเจ้ามากขึ้นทำยังไงเราจะ หนุนใจสมาชิกของเราในโบสถ์ให้รับใช้พระเจ้ามากขึ้น ในโรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งเปาโลพูดอย่างชัดเจนว่าโดยเห็นแก่ความเมตตาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนทั้งหลายให้ถวายตัวเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า สิ่งที่เป็นแรงจูงใจที่จะทำให้คริสเตียนที่อุ่นๆอยู่ร้อนรนขึ้นมา ให้คริสเตียนที่หลับไหลอยู่ตื่นขึ้นมาให้คริสเตียนที่ไม่ร้อนรนได้ลุกขึ้น ฟื้นฟูก็คือเมื่อเขาระลึกถึงความรักของพระเจ้าที่ตายบนไม้กางเขนที่ไถ่บาป พวกเขา เมื่อเราระลึกถึงพระคุณของพระเจ้า ซึ่งเปาโลบอกว่าโดยเห็นแก่พระคุณโดยเห็นแก่พระเมตตาความรักของพระเจ้าให้เราถวายตัวเมื่อเราระลึกถึงพระคุณของพระองค์ เราก็จะถวายตัวของเรา ถวายชีวิตของเราให้กับพระองค์เพราะจริงๆมันไม่ใช่ของเราอยู่แล้ว ชีวิตของเราไม่ได้เป็นของเราแต่เป็นของพระเจ้าพระองค์ไถ่เรามา เวลาของเราไม่ได้เป็นของเราที่จะใช้ทำตามใจตัวเองได้แต่เป็นเวลาของพระเจ้า เงินทองของเราไม่ใช่เงินที่ทองที่เราจะใช้อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อได้แต่เป็นเงินของพระเจ้าที่เราต้องเป็นผู้อารักขาไม่มีอะไรเป็นของเราเลยครับเพราะว่าเราเป็นของพระเจ้าเนื่องจากพระเจ้าทรงซื้อเรามาแล้วด้วยพระโลหิตของพระองค์ดังนั้นเมื่อทุกอย่างในชีวิตของเราเป็นของพระเจ้า เราก็ต้องใช้ทุกอย่างในชีวิตของเราเพื่องานของพระองค์เมื่อเราระลึกถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อ เราเราก็จะถวายตัวของเราให้กับพระเจ้าเราจะไม่เป็นคริสเตียนชิวๆที่นั่งอยู่ในคริสตจักรเฉยๆเราจะไม่เป็นคริสเตียนที่เป็นตามประเพณีที่มาคริสตจักรเพื่อไม่ให้ใจฟ้องผิดเราไม่เป็นคริสเตียนที่มารับการเสริมสร้างในคริสตจักรเราไม่เป็นคริสเตียนที่เรียนรู้จากการรับอย่างเดียวแต่ไม่เรียนรู้จากการให้ออกไป เมื่อเราสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าที่ มีต่อชีวิตของเราใจของเราจะร้อนรนขึ้นในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอาเมนไหมครับ และพี่น้องครับเมื่อเราร้อนรนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้ามันอาจจะมีปัญหาดาวิดมีใจร้อนรน และดาวิดก็ได้รับการข่มเหงจากใจร้อนรนเพื่อพระเจ้าพระเยซูมีใจร้อนรนเพื่อพระเจ้าเปาโลมีใจร้อนรนเพื่อพระเจ้าสาวกคนอื่นๆมีใจร้อนรนเพื่อพระเจ้าและ การร้อนรนเพื่อพระเจ้าทำให้เขาเหล่านั้นได้ถูกข่มเหง เพราะความร้อนรนนั้น เมื่อเราเป็นคริสเตียนชิวๆนะครับไม่ได้ส่งผลอะไรต่ออาณาจักรพระเจ้าเป็นคริสเตียนเฉยๆมารซาตานก็ดีใจแล้วก็จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเรามากจะไม่มีปัญหามากแต่เมื่อใดก็ตามที่เราร้อนรนขึ้นมาในการรับใช้พระเจ้ามารซาตานก็จะส่งการข่มเหงส่งปัญหาส่งอุปสรรคต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราด้วยเหตุนี้คริสเตียนบางคนจึง ไม่ต้องการเจอปัญหาอยากจะเป็นคริสเตียนชิลๆอยากเป็นคริสเตียนสบายๆเขาก็เลยเลือกที่จะเป็นคริสเตียนอุ่นๆไม่รับใช้เพราะนั่นเขาเรียกว่าเป็น safe zone ของเขาเป็นที่ที่มารซาตานจะไม่เข้ามายุ่งเพราะมารซาตานมันไม่ต้องทำอะไรกับคริสเตียนที่ไม่ร้อนรนเพราะว่ามันก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็ไม่ร้อนรนก็ไม่เกิดผลต่องานของพระเจ้าอยู่แล้วแต่มารซาตานจะไม่ชอบที่คริสเตียนร้อนรนและลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้ามันจะส่งการต่อต้านจะส่งความทุกข์ยากลำบากเข้ามา แต่นั่นไม่เป็นเหตุที่ทำให้เราบอกว่าอย่างนั้นเราไม่ร้อนรนดีกว่าเพราะถ้าเราร้อนรนแล้วชีวิตเราจะยากลำบากครับร้อนรนหรือไม่ร้อนรนไม่ได้ขึ้นอยู่กับความยากลำบากในชีวิตของเราหรือไม่ร้อนรนหรือไม่ร้อนรนขึ้นอยู่กับเราเห็นแก่ความรักของพระเจ้าเห็นแก่ความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเราที่ไม้กางเขนที่พระองค์ทรงไถ่เรามาหรือไม่เหมือนกับที่เปาโลบอกว่าถ้าเราเห็นแก่ความรัก ความเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อเราเราจะถวายตัวของเราให้กับพระเจ้าวันนี้ขอให้พี่น้องร้อนรนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าทำทุกอย่างตามของประทานบทบาทที่ท่านมีอยู่อาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เราเรียนรู้ว่าเราจะร้อนรนในพระนิเวศในเรื่องของพระนิเวศในเรื่องของคริสตจักรเหมือนที่พระเยซูร้อนรนเหมือนที่เปาโลและอัครสาวกร้อนรนขอพระเจ้ากำจัดอุปสรรคที่ทำให้เราไม่ร้อนรนคือเราไม่ระลึกถึงเราไม่เห็นแก่ความเมตตาของพระเจ้าที่ตายที่ไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเราขอวันนี้เราเข้าไปที่โคนไม้กางเขนอีกครั้งหนึ่งสัมผัสถึงความรักของพระองค์และ มีความประสงค์ที่อยากจะถวายตัวเพื่อให้พระองค์ทรงพอพระทัยขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีโอกาสอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าบอกบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับ พร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการบัดนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุก โรคจงออกไปจากทุกร่างกาย ความผิดปกติทุกอย่างจงออกไปจากทุกร่างกายที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ อาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อน ถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับ เมื่อฟังมานาจานใหญ่ตอนนี้จบแล้ว ส่งลิงก์นะครับ มานาจานใหญ่ให้เพื่อนบางคนที่ท่านรู้จัก ให้เขากดติดตาม เพื่อทุกๆวันตอน เก้าโมงเช้าเขาจะได้ฟังการถ่ายทอดสดทาง Facebook และยังสามารถมาติดตามชมย้อนหลังตลอดเวลาได้ในช่องทาง YouTube และถ้าพี่น้องสนใจอยากจะฟังมานาจารย์ใหญ่ อยากจะฟังคำเทศนา อยากจะฟังคำพยานชีวิต และอยากจะเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวทุกวัน พี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Seed Church ทั้งในระบบ iOS และในระบบ Android พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไป จะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่าน และ มอบสันติสุข